สวัสดีค่ะ วันนี้อีกหนึ่งเมนูที่ก็อยากทำนะคะ ก็อยากทานมากเลย ไม่ได้ทานมาร่วมน่าจะ2ปีได้แล้วค่ะ ตั้งแต่ขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ไกลคุณแม่นะคะ คุณแม่ทำอร่อยมาก หลนเต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็ใส่ปูเค็มค่ะ แต่จะบอกว่าทุกคน มันแพงมาก ตัวหนึ่งตก3ยูโรอะค่ะ งงเหมือนกันว่ามันปูอะไร <laughs> ทั้งหมดนี้ ราคาน่าจะประมาณ7ยูโรได้ เดี๋ยวไปเอา6ยูโร75ค่ะ คุณพระช่วยปูอะไร ไปเจอพริกหยวกสีม่วงมา นี่ค่ะ พริกอันนี้เป็นพริกหวานนะคะ ไม่เผ็ด สีม่วงอันนึง สีเขียวอันนึง ก็มีสีแดงเป็นพริกเผ็ดของไทยอยู่ อันนี้2อันตก1ยูโร กับ10เซนต์ค่ะ แล้วก็มีหมูสับ มีแครอท เดี๋ยวไปทำ หลนปูเค็มกินกันดีกว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ หลนเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวเราใส่ปูทะเลนะคะ นี่ก็เป็นเต้าเจี้ยวมิโซะค่ะ ก็ซื้อมาจากลีเดอร์ นี้ยี่ห้อนี้ นะคะ มันก็บดละเอียดมาแล้วอะค่ะ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ประมาณ3ช้อนกับ สัดส่วนของ น้ำกะทิอร่อยดี1กระป๋องค่ะ แล้วก็มีหอมแดงซอย ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอย พริกแดงอันนี้เผ็ดก็จะใช้น้อยนิดเดียวเพราะเดี๋ยวคุณพี่ทานไม่ได้ พริกเขียวกับพริกม่วงของอิตาลีนี่ไม่เผ็ดค่ะ ออกหวานๆนะคะ แล้วก็ ก็ชอบรวดรัดตัดความนิดนึง น้ำกะทิอะค่ะ เพื่อก็จะเอามาผสมกับ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลโตนดที่เรามีอะค่ะ ละลายให้เรียบร้อย แล้วก็มิโซะนิดนึง แล้วก็ชิมรสดู แล้วเดี๋ยวค่อยไปเคี่ยวไฟอะค่ะ กะทิที่เราปรุงรสไว้แล้วนะคะ ตั้งไฟค่ะ พยายามคนอย่าให้แตกมันนะคะ รสนี่จะเป็นรสหวานนำนะคะ แล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรม จริงๆวันนี้ก็ลืมอ่ะ ที่จริงความมันจะต้องอมเปรี้ยวนิดนึงโดยน้ำมะขามเปียก แต่ก็ลืมเอาน้ำมะขามเปียกมาจากบ้าน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้น้ำมะนาว ใช้มะนาวสดเอา เพราะมันจะต้องแบบมี3รสนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิ เริ่มเดือด แล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูสับลงไปรวนให้มันสับสุก เริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่หมูสับลงไปเนาะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีก่อนนะคะ พอเดือดอีกทีเราก็ใส่ตะไคร้นะคะ ใส่พริกหยวก ไม่แน่ใจว่าพริกสีม่วงอันเนี้ยมันจะทำให้ สีออกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะจะสีคล้ำหรือเปล่าไม่รู้ ต่อไปอีกพักนะคะ พริกแดงนะคะ อันนี้พริกนี้เผ็ดค่ะ พยายามเลาะเม็ดออก เพราะว่าคุณพี่กินเผ็ดได้น้อย เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่หอมแดงลงไปเนาะ หอมแดงเยอะๆเลย หอม รอให้หอมแดงนิ่มอะค่ะ หอมแดงมันจะใสๆนิดนึง บีบไปลงหน่อย เพื่อให้ผักมันนิ่ม นี่ค่ะ ก็ไปทำปูมาแล้ว แกะกลี ใช่กลีไหมตรงใต้ท้องอะไม่แน่ใจ ไอ้กี้แกะปอด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ปูนี้เขาที่ก้อยซื้อมานี่เขาต้มมาสุกแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราก็แค่ใส่ลงไปแล้วก็คนๆให้มันเดือดนิดนึง ก็เสร็จแล้ว เนี่ยพอใส่หอมใหญ่ลงไปกลิ่นเริ่มเป็นหล่นหน้า <laughs> ตอนนั้นก็ยังงงๆว่า มันจะเป็นหล่นให้ก้อยไหมเนาะเพราะครั้งเนี้ยครั้งแรกนะคะก้อยทำก็อยากทานจริงๆ พูดแล้วก็น้ำลายไหล เดี๋ยวลองใส่ปูลงไปนะคะ ทีนี้หน้าตาจะเป็นหล่น แล้ว อยากให้เพื่อนๆได้กิน มันคือหลนมาก ดูซิ น่ากินมาก ก็จะได้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวก็สุดท้ายก็ เติม ใบมะกรูดซอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยให้ดูนะ เสร็จแล้วค่ะ หลนปูเค็ม ไม่ใช่หลนปูเค็มอะค่ะ หลนเต้าเจี้ยวใส่ปูทะเล ที่ไม่เค็ม <laughs> นะคะ ทำง่ายมากค่ะ ยังไงก็จะใส่สูตรไว้นะคะ ด้านล่าง เผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบ เราจะได้ทำตามกันนะคะ ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบหาง่ายๆใกล้ๆตัวเรานะคะ ดัดแปลงเอาค่ะ จะได้ทานของอร่อยแบบบ้านเรา เวลาที่อยู่ไกลบ้านค่ะ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย